งานติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับ Honda crv อันนี้ติดบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดำแบบนี้นะครับ บานข้าง แปดสิบ ครับ บานหลังก็ แปดสิบ นะครับ นี่ครับ บานข้าง แปดสิบ ดูด้านในกันนะครับ ด้านใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เซรามิก บานหลังก็ แปดสิบ นะครับ บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ใส่แบบนี้เลยนะครับ ด้านนอกมาดูอีกที นี่ครับไปด้านนอก ดำนะครับ ไม่มีประหลอด กันร้อนสูงเลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด แปด นะครับ ร้านอุดมสุขฟิล์ม ขอบคุณครับ